วันนี้จะไปส่งห้องน้ำที่สำนักสงฆ์น้ำโจร ศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ พระอาจารย์เคยสั่งเราไปแล้ว 6 ห้องครับ สีส้มกับสีน้ำเงิน รอบนี้สั่งอีก 5 ห้องครับ เป็นรุ่น 1.5 คูณ 1.5 3 ห้อง และรุ่น 1.2 คูณ 1.2 อีก 2 ห้องครับ เป็นรุ่นถังเก็บของเสียธรรมดา ทางสำนักสงฆ์ได้เตรียม ถังส้วมไว้แล้วนะครับ ก็ต่อตรงลงได้เลยนะครับ พระอาจารย์สั่งรอบที่แล้ว 6 ห้อง พอผ่านมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผ่านการใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าถูกใจก็เลยสั่งเพิ่มอีก 5 ห้องครับ เพื่อที่จะเตรียมงาน กฐินที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณทางวัดและทางพระอาจารย์ด้วยครับ ที่ เห็นสินค้าเรามีคุณภาพ เหมาะกับหน้างานทุกหน้างานครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้ ใช้ถาวรก็ได้ชั่วคราวก็ได้ครับ อุปกรณ์ภายในต้องการแบบไหนทำให้ได้หมดครับ สนใจสินค้าดูได้ที่เพจห้องน้ำสำเร็จรูป toilet puls โทร 0925414942 หรือแอดไลน์ได้ครับ สินค้าเรามีหลายรุ่นหลายขนาดครับ ทั้งรุ่นถังเก็บของเสียธรรมดาและรุ่น บำบัดของเสียในตัว มาดูสินค้าได้ที่โรงงานบ้านแพ้วสมุทรสาครครับ